เดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่ง
ไปช้า
ชาวทั้งหลายชายหญิงสนุกกันที่วันลอยกระทง เฮ้ยพระจันทร์เต็มดวง
โอ้โหซุปเปอร์มูน ไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลอยกระทงกันนะคะ ร้องเพลงลอยกระทงเลยลูก
เปิดเพลงเปิดเพลง
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
Music.
เนี่ย
เอ๋ อย่าเปิดดังมากชาวบ้านจะด่า ไปละไปละไม่ไปแล้วนะถูกใจ
เปิดเพลงเฉยๆรถนี้รถคันนี้เปิดเพลงได้
ไปรับใครแทนคุณเหรอ
อีขวัญอีขวัญ
ไปรับอีขวัญ
แล้วเดี๋ยวหาคน
ยุงกัดจริงๆเลยนะ ยายแทนคุณอยู่ไหม
อยู่
อยู่บ้าน
แม่มันกำลังสอนหนังสืออยู่
อ๋อ
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
ใช่
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้
เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิง
ชาวบ้านหันมามอง <laughs> มีเพลงชาวบ้านหันมามองค่ะ เย่ ร้องเพลงด้วยลูก มาแล้ว สวัสดีครับ
อยากซื้อ
อ่าอยากถือก็อยากถือเหมือนเพื่อนเขา
กับถูกใจ
อ่าได้จ้า มา อืม
เอาไปกับพ่อคนหนึ่ง
อ่ะ
Choose device is ready to pair. Music.
อืม ไป
รอหน่อยรอหน่อย ไป
พอยัง
พอพอแล้วแค่นี้พอ
ไป เอาลำไปด้วยนะ <laughs> ร้องเพลงด้วย ได้ เออ
ไปแทนคุณไป
ตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
สุขใจ เย้ <laughs> มีเพลงด้วยนะรถคันนี้
ท่านคุณ
อุ้ยโป๊ะ
เอ้ย
แทนคุณโป๊
เซอร์ไพรส์ไหม โอ้โห
เดือนสิบสองน้ำขนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันที่วันลอยกระทงเดือนสิบสองน้ำขนองเต็มตลิ่ง
ไปช้า
ชาวทั้งหลายชายหญิงสนุกกันที่วันลอยกระทง
ๆช้าไป ไปไหนนะ
เจ็ด ไปซอยเจ็ดก่อนไปซอยเจ็ดก่อน
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
อยู่ไหมเอ่ย
ไม่ไม่ไม่
อยู่ไหมเอ่ย
นี่ครับ
ใบโพออกัส
ไปบู ไปบู
เดี๋ยว อ่า
เฮ้ยพระจันทร์เต็มดวง
โอ้โหซุปเปอร์มูน
ซุปเปอร์มูนหนูอยากได้ต้นกล้วยอ่ะ เราความรักชายหญิงสนุกกันที่วันลอยกระทง ลอยลอยทง ลอยลอย
ร้องเพลงด้วย จะไปลอยกระทงแล้ว
ขอเชิญน้องแก้วมาเราวงเราวงวันลอยกระทงเราวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ หยุด
อ๋อ ลอยทุกข์ลอยโศก ขอให้ ถูกใจ เป็นเด็กดี มีความสุขชีวิตราบรื่นขอบคุณแม่น้ำที่ให้เรามีน้ำกินน้ำใช้นะคะ อ่ะสาธุอ่ะ วางเลยลูก วางอึ๊บ นี่อ่ะถูกใจลอยเลยลูก อึ๊บ เย้ ไปแล้ว
ค่อยๆวาง ค่อยๆวาง
เอ๊
ให้มันลอยไปเลย ตักน้ำเลย เออ
อันนี้ทำเองเปล่าคะเนี่ย เราทำตลาดตลาดทำใช่ไหมลูก
กันมา
เย้ ถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สนุกไหมคะ <laughs> วันลอยกระทง เย้
แท็กซี่ขอบคุณจ่ายเงินครับ
ครับ บ๊ายบาย เย้ ถึงแล้วจ้า